ผมรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจุดเริ่มต้นคุณต้องเริ่มให้มันถูกต้องเน้นย้ำนะเริ่มให้มันถูกต้องครับเพราะถ้าเกิดคุณต่อให้คุณเรียนเทคนิคไปเยอะแต่คุณเริ่มไม่ถูกต้อง ไอ้ความรู้เทคนิคแม่งไร้ประโยชน์มากเพราะคุณก็ทำกำไรไม่ได้อยู่ดีอยากรู้ไหมทุกคนว่าการเริ่มให้ถูกต้องมันต้องเริ่มยังไงลองถามตัวเองดิว่าเฮ้ยที่ผ่านมาที่ฉันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉันควบคุมตลาดอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดจริงพิมพ์บอกหน่อยว่าจริงใครบ้างนะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังพยายามควบคุมตลาดอยู่ แบบว่าควบคุมว่ามันจะต้องไปแบบนั้นจะต้องไปแบบนี้จะต้องไปตาม indicator ฉันสิ หรือฝืนมันอยู่เชื่อผมเถอะ ยิ่งคุณพยายามควบคุมมันนะครับคุณจะยิ่งพังสุดท้ายพังเองแพ้ตัวเองนะครับแพ้ด้วยความอยากเอาคืนบ้างล่ะแพ้ในหลายๆสิ่งเนาะมันจะพังนะครับดังนั้นแล้วอย่าควบคุม จงปล่อยวางและ flow ไปกับตลาด โอเคนะ flow ไปกับตลาดครับอย่าควบคุมมัน การ flow คืออะไรการ flow คือการสัมผัสมันให้ได้ว่า กระแสของมันจะไปทิศทางไหนมันจะขึ้นหรือมันจะลงยังไง คุณต้องไหลไปตามมัน โอเคจงไหลไปตามมันครับ indicator บอกมาแบบนี้แต่ว่าเฮ้ยทิศทางมันดูแปลกๆนึงคุณก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ โอเคนะมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างที่ indicator บอก โอเคไหม นักเทรดที่เก่งแล้ว นักเทรดที่เป็นระดับ expert นะครับเขาจะจับ flow ของตลาดได้ และที่สำคัญคือมันก็เป็นเรื่องนี้อีกเรื่องแผนการเทรดส่วนใหญ่แล้วนักเทรดมือใหม่เนาะหรือนักเทรดทั่วๆไปที่ ยังไม่รอดและเอาตัวรอดได้บ้างผมใช้คำนี้นะยังไม่รอดและเอาตัวรอดได้บ้าง ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะยึดติดใช้คำไหนเดียเลเวล0ยังไม่รอดพวกยังไม่รอดเนี่ยคือยังคุมตัวเองไม่ได้อันนี้ไม่รอดแน่นอน โอเคนะพวกยังไม่รอดเนี่ยคุมตัวเองไม่ได้ไม่รอดแน่นะครับ พวกเลเวล1นักเทรดเลเวล1นะครับคือรอดบ้างบวกรักษาทุนได้ อันนี้เป็นเลเวล1นักเทรดเลเวล1นะครับก็คือจะยึดติด ในแผนแต่ก็ยังมั่วอยู่ใครยังเป็นเลเวล1บ้างครับรอดและรักษาทุนได้เป็นแบบว่าเดี๋ยววันนี้ฉันทำกำไร ตื้บสูงมากและอีกแป๊บๆนึงมันจะกลับมาเท่าทุน <laughs> หรือมันลดลงไปแล้วคุณก็ทำกลับมาเท่าทุนนะครับอันนี้คือนักเทรดเลเวล1นะเป็นพวกที่เน้นรักษาทุนใครเป็นนักเทรดเลเวล1ครับพิมพ์บอกหน่อยว่าฉันเลเวล1ใครยังเลเวล0ลองสังเกตตัวเองดูครับถ้ายังเลเวล0คือคุมตัวเองไม่ได้เลย นะมั่วนะครับเจอจังหวะแล้วใส่เจออะไรไม่รู้ ตามอารมณ์ ไม่มีวันชนะนะถ้ายังเป็นเลเวล0อยู่ หน้าที่ของคุณคือพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมา นะเลเวล1นะโอเคยังดีรักษาทุนได้ถือว่าโอเคพัฒนานะครับ ยึดติดในแผนหมายความว่าอะไร หมายความว่า ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่โอเคนะมันก็เหลือกำไรแบบง่ายๆ basic นะครับยึดติดในแผนว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็โอเคมันก็เหลือกำไรไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดเลย แต่นักเทรดอีกเลเวลหนึ่งนะครับเลเวล2มีกำไร เสถียรนี่อยู่ได้ตลอดนะครับเลเวล2เนี่ยมีกำไรเสถียรคือ ไม่มั่วแล้วทำตามแผน 100% กำไรเสถียรครับโอเคไหม เลเวล2ครับมีกำไรเสถียรคือไม่มั่วทำตามแผน แต่เลเวล3เป็นอีกคลาสหนึ่งละเลเวล3ครับ ถ้าเกิดคุณดูหนังจีนนะครับหรือว่าดูอะไรพวกนี้เขาจะเรียกว่าไร้กระบวนท่าแบบนี้กำไรก้อนโตแล้วและ flow ไปกับตลาดเลเวล3นะครับกำไรก้อนโตและ flow ไปกับตลาด การเทรดเนี่ย คือมันก็จะยึดอยู่นะครับว่ามันจะมีแก่นการเทรดเนาะมีแผนมี pattern ตามแผนทุกอย่างมันคือโครงสร้างที่ดี แต่นักเทรดในระดับเลเวล3ตรงนี้ครับมันคือคนที่ใช้ แผน บวกสัญชาตญาณบวกประสบการณ์บวก อ่าน flow ตลาดทำให้ตัดสินใจแบบแม่นยำเลยว่ารู้แล้วว่าแผนเนี่ยมันไม่ work cut ทิ้งก่อนรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าไปต่อนะปิดก่อน คือ มันเป็นอะไรที่ฟรีสไตล์มากครับเมื่อคุณเข้าใจว่าวันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันแน่นอนทุกอย่างคือ flow หน้างานโอเคป่ะแต่การที่ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกให้คุณทำตามแผนเพราะอะไรตามแผน 100% ตามแผน 100% เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะมันทำง่ายที่สุด โอเคป่ะมันไม่ต้องไปฝืนอะไรมากคุณมีระบบเทรดที่ดีทำตามแผนเลย TPSL ไม่ต้องสนใจ มันง่ายครับที่มันจะชนะและมันเสถียร แต่ถ้าเกิดจะเหนือกว่านี้คือ flow รู้นะครับว่ามันจะไปยังไงวางแผนเอาแบบนี้แล้วมันจับก้อนโตได้ใช้ทั้งหมดนะครับสัญชาตญาณประสบการณ์อ่าน flow และ pattern การเทรดรวบรวมเป็นหนึ่งเดียว ถ้าถามว่าต้องใช้ pattern อะไรหรืออะไรยังไงนะครับใช้ได้หมดโอเคป่ะมันจะเป็นพวกนี้พวก flow เจ๋งไหมแบบนี้ลองประเมินตัวเองนะครับว่าอยู่ในเลเวลไหนกัน 0 1 2 3 อยู่เลเวลไหนครับคุณชายบอกว่าหมดกับการเรียนหลายคอร์สแล้วนะเพิ่งมาเจอใช่ครับคุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณยังเลเวล0ผมรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจุดเริ่มต้นคุณต้องเริ่มให้มันถูกต้องเน้นย้ำนะ เริ่มให้มันถูกต้องครับเพราะถ้าเกิดคุณต่อให้คุณเรียนเทคนิคไปเยอะแต่คุณเริ่มไม่ถูกต้อง ไอ้ความรู้เทคนิคแม่งไร้ประโยชน์มาก เพราะคุณก็ทำกำไรไม่ได้อยู่ดีอยากรู้ไหมทุกคนว่าการเริ่มให้ถูกต้องมันต้องเริ่มยังไงผมตกผลึกวันนี้ผมอยู่ในกับตลาดมานานมากผมสอนคนมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นนักเรียน private นักเรียนในออนไลน์ผมเห็นผู้คนมาหลากหลายน่าจะ 3,000 4,000 คนนะที่ผมสัมผัสมาทั้งชีวิตในการสอนเทรดนะ 3,000 4,000 คน และผมเห็น pattern ซ้ำๆของคนที่ได้มาเรียนรู้กับผมนะผมเห็น pattern ซ้ำๆเลย ผมเคยนะครับ ที่สอนเทคนิคท่าไม้ตาย แบบว่าผมรู้แล้วผมตกผลึกมานะว่ามันเทรดแค่เนี้ยมันกำไรมหาศาลเลยนะ ผมสอนเขาครับเทคนิคท่าไม้ตายไป แต่ผมสอนนักเรียนคนที่เป็นมือใหม่ คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เทรดมาก่อนเลย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นรู้ไหมมันเกิดอะไร สอนสิ่งที่เป็นเคล็ดลับท่าไม้ตายสุดท้ายเลยนะให้กับเขา สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือเขาก็ไม่ได้ตกผลึกได้เหมือนที่ผมตกผลึก ความรู้ความเข้าใจมันไม่เหมือนกันทั้งๆที่เรามองเห็น pattern เดียวกัน แต่ความเข้าใจความรู้ประสบการณ์มันแตกต่างกันมาก คือคนส่วนใหญ่คนใหม่ที่เข้ามา เขายังคุมตัวเองไม่ได้เลยไง get เรื่องนี้ปะยังคุมตัวเองไม่ได้เลยไง แต่ว่าจะมาเอาท่าไม้ตายแล้ว มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเราดูการ์ตูนนะครับ สักเรื่องนึง เรียกว่าไงนะสมมติถ้าเกิดคุณรู้จักมาเวลแล้วกัน คุณอยากได้พลังแบบ The Hulk อ่ะอยากได้พลังแบบ The Hulk แต่คุณยังไม่จะคุมสติตัวเองไม่ได้อะ ต่อให้คุณได้พลังที่ยิ่งใหญ่มาแค่ไหนมันก็สติแตกนะครับ ใช้อะไรไม่ได้เรื่องเลย ทำลายบ้านเมืองเขาไปหมด จริงป่ะเนี่ยเราเปรียบเทียบแบบนั้น ต่อให้คุณเรียนนะมีเทคนิคโคตรเทพโคตรดีท่าไม้ตาย แต่คุมตัวเองไม่ได้สติแตกนะครับ ผมเลยเห็นจุดนี้ว่าโอ้โห สิ่งที่สำคัญของการเทรดเนี่ย มันไม่ได้สำคัญว่าคุณรู้อะไรมา มันไม่ได้สำคัญว่าคุณจะมีพลังมี power มากขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญกับคุณน่ะคือ คุณควบคุมพลังตัวเองได้หรือเปล่า นี่ คอมเมนต์คำนี้มาหน่อยฮะ มันไม่สำคัญนะว่าคุณจะมีพลังมากแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณนะครับ คือคุณควบคุมพลังงานนั้นมันได้หรือเปล่า ไม่สำคัญว่าคุณจะมี power หรือมีพลังมากแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณควบคุมพลังตัวเองได้ไหม คอมเมนต์มาครับ เนี่ย มีคนเคยมาเถียงผมเรื่องนักเทรดเลเวล3นะครับ เขาบอกว่าหุ้ย ถ้าใช้สัญชาตญาณไม่ทำตามแผน 100% สุดท้ายมันก็จะทำไม่ได้นะสิ คือเขาเข้าใจแค่ในมุมของเขานะ แบบว่าเขาคิดว่าเนี่ยมันต้องทำตามแผนใช่ไหมคือเขายังติดอยู่ในเลเวล2ซึ่งมันดีแล้วมันก็กำไรแล้วนะครับ แต่เขาแค่ไม่เข้าใจและไม่เห็นภาพว่าเลเวล3คืออะไร เขาคิดว่าเลเวล3มันจะต้องมั่วแน่เลยหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคนที่ทำเลเวล3ได้อะคือคนที่ฝึกจิตใจมาแล้วอะ คือคนที่ไม่หวั่นไหวกับกราฟแล้วอะไม่กังวลไม่กลัวอะไรแล้วอะมันแบบ จิตนิ่งอะ unbreakable อะไม่มีใครมาทำอะไรมันได้ จะเป็นในเลเวลนั้นนะครับ แล้วค่อยมาพัฒนาต่อไปเลเวล3แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจำเป็นที่จะต้องพัฒนามาในเลเวล3ทุกคนนะมันอยู่ที่ว่าใครจะพร้อมแล้วก็เห็นโอกาสเนี้ยแล้วพัฒนาขึ้นมาได้ โอเคนะ มีคอมเมนต์มานะครับว่าไม่สำคัญว่าเราจะมีพลังมากแค่ไหนนะครับ แต่มันสำคัญแค่เราคุมตัวเองได้แค่ไหน ถูกต้อง ดังนั้นแล้ววันนี้ครับผมถามทุกคนเลยว่าใครอยากจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเขาอยากประสบความสำเร็จไหมอยากเทรดได้เงินแสนเงินล้านไหมอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองในการเทรดให้ดีขึ้นไหม ไม่ใช่เปลี่ยนชีวิตตัวเองในการเทรดให้แย่ลงนะมีคนบอกว่าทุกวันนี้ผมก็เปลี่ยนชีวิตในการเทรดของผมอยู่แล้วครับแต่เปลี่ยนไปที่ทางไหนอ๋อแย่ลงครับ <laughs> เมื่อก่อนเคยมีเงินล้านฮะตอนนี้เหลือ 100,000 เนี่ยไม่เอาแบบนั้น โอเคนะไม่เอาแบบนั้น ใครอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเทรดเดอร์ที่โคตรเจ๋งโคตรเก่งทำกำไรหลักแสนหลักล้านได้บ้าง เนาะทุกคนต้องการอยู่แล้วไม่งั้นไม่มาเทรดหรอกวันนี้ครับเราชี้ถึงปัญหาเนาะว่าสิ่งนั้นคุณต้องฝึกอะไร ดูนี่นะ คุณต้องฝึกสิ่งนี้ก่อน วันนี้คุณรู้เทคนิคการเทรดแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันไปต่อมันต่อยอดด้วยกันได้มันดีมาก แต่สิ่งนี้คุณต้องกลับมาทบทวนตัวเองเนาะคือกลับมาฝึกเลเวลนี้ เลเวล self master คุณต้องกลับมาเป็น self master ให้ได้ก่อน self master คืออะไรคือคนที่ควบคุมตัวเองได้ 100% ใครเห็นด้วยบ้างว่ามันต้องมาฝึกสิ่งนี้พิมพ์บอกหน่อยว่าเห็นด้วยชี้ให้เห็นความสำคัญนะครับการเทรดมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่ใครๆมาเรียนเทรดแล้วจะทำได้จริงว่าไม่งั้นก็ได้กันทุกคน ผมเห็นเลยว่า โอ้ที่ตลาดเนี้ยมันมี loser เยอะมีผู้แพ้เยอะ มันเป็นเพราะ เขาเรียนเทคนิคอย่างเดียว แต่เขาไม่เคยกลับมามองภายในตัวเอง ไม่เคยกลับมามองว่า ฉันต้องควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนฉันต้องฝึกคุมภายในตัวเองก่อนคำว่าพลังภายในของผมเนี่ยมันคือ อารมณ์ ความคิด การโปรเจกต์พลังงานตัวเองไปหาตลาด คุมเสถียรภาพของตัวเองให้ได้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่สามารถคุมพลังภายในของตัวเองได้ อย่างที่บอกไปครับต่อให้คุณเรียนเทรดกับผมหรือกับใครก็ตามที่เขาเก่งเขาสอนเทคนิคท่าไม้ตายให้กับคุณถ่ายทอดมาอย่างดีเยี่ยม คุณก็จะไม่สามารถใช้พลังงานนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณอาจจะสติแตกด้วยซ้ำ ใช่ไหมสติแตกด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ ทำแล้วก็พังตัวเอง พยายามควบคุมตลาดพยายามทำทุกอย่าง พยายามไปเรื่อยสุดท้ายคุณสิ่งที่คุณไม่ฝึกอ่ะคือไม่คุมภายใน นะครับมันก็เลยทำไม่ได้ เคลียร์ไหมทุกคน กลับมาคุมตัวเองก่อนนะครับเป็น self master ของตัวเองให้ได้ก่อนถ้าเกิดคุมตัวเองได้ ต่อไปนี้ครับทั้งตลาดอยู่ในมือคุณ คุณจะ flow ไปกับตลาดทุกอย่างมันจะง่ายมันจะสบายสบายมันจะชิล โอเคใช่ครับไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินนะครับชอบแนวคิดนี้เนาะ กลับมาเป็น self mastery ก่อนนะครับ คุมตัวเองให้ได้ สติแตกใช่ เนี่ยเทคนิคที่ผมสอนให้กับคุณทุกคนนะมันดีมากเลยนะแบบว่าเนี่ยคลาสเนี่ยโคตรดีอะ retest scalping เป็นเทคนิคเทรดสั้นนะครับที่เราใช้บ่อยมากๆราคาลงมาโดนโซน retest กดออเดอร์ป้างทำกำไร RR 1:1 RR 3:1 happy มาก happy มากนะครับ win rate ตาม back test คุณรู้เปล่า skill นี้นะ win rate ตาม back test 80% แต่ปัญหาของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคืออะไร ก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้ สติแตก โอเคปะเจอกราฟสับสนชีวิตแล้วว่าเอ๊ะฉันจะกดตรงไหนอะไรยังไงดี ก็เป็นเช่นนั้นไปนะครับ มันก็แพ้ตัวเองอะสุดท้ายใครคุมตัวเองไม่ได้ก็แพ้ภัยตัวเองไป สมมุติคุณไปอยู่ในยุคนี้ครับ ไปอยู่ในยุคแบบว่ายุคแห่งพลังจิต ยุคแห่งเวทมนต์นะสมมุตินะคุณแบบว้าไปอยู่ในยุคนั้น คุณเป็นนักเวทนะครับ ที่ฝึกพลังจิตมาดีมาก คุณกำลังฝึกวิชาควบคุมพลังไฟสมมุตินะ คุณกำลังฝึกคุมไฟให้ได้ แต่บังเอิญครับ คุณได้ไปเรียนรู้วิชาขั้นสุดยอดกับปรมาจารย์ท่านหนึ่ง แต่บังเอิญว่าคุณลืมวิธีการควบคุมจิตตัวเองให้นิ่งก่อน รีบไง รีบไปหาอาจารย์แล้วแบบว่าอาจารย์สอนท่าไม้ตายให้ข้าเลย อาจารย์เขาก็มองเห็นคุณนะครับ เขาบอกว่าคุณไปฝึกคุมใจตัวเองก่อน แต่ไอ้นักเรียนคนนั้นครับ ก็บอกว่ารีบอะอยากสำเร็จเร็วๆอาจารย์อยากได้ท่าไม้ตายของเคล็ดลับสำนักนี้ อยากได้ท่าไม้ตายเหลือเกิน ช่วยสอนการคุมพลังมังกรไฟให้ข้าหน่อยสมมุติเป็นแบบนี้นะ อาจารย์รำคาญนะแบบอ่ะสุดท้ายแล้วต่อให้บอกไปยังไงก็ตาม คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองจริงไหมต่อให้ผมบอกว่ากลับมาฝึกตรงนี้ก่อนนะ มาฝึกตรงนี้ก่อน บอกไปแล้วครับ เราบอกทุกอย่างเลยบริหารความเสี่ยงทำอะไรทุกอย่างบอกไปหมดแล้ว แต่สุดท้ายคุณต้องรู้ด้วยตัวเอง ในเมื่อบอกแล้วไม่ตระหนัก ก็จงไปเจอประสบการณ์ของเจ้าซะ <laughs> โอเคป่ะ จงไปเจอประสบการณ์ชีวิตของเจ้าซะ อยากเรียนรู้วิชาคุมพลังเพลิงมังกรใช่ไหมอ่ะสอนให้ พอเรียนไปปุ๊บ คุมไม่ไหวครับธาตุไฟเข้าแทรกตัวแตก ร้อนตาย ใครเห็นภาพบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเห็นภาพ เหมือนกันครับ พวกคุณอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ อยากเทรด <laughs> อยากเทรดนะครับ รู้ว่ามันมีความเสี่ยงเนาะ รู้ว่ามันก็มีทั้งได้กำไรทั้งขาดทุน รู้ครับว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่กลับมาควบคุมตัวเอง ไม่กลับมาฝึกฝนตัวเองภายใน อยากได้ท่าไม้ตายของอาจารย์ เอาไปเลย ตัวแตก <laughs> เป็นไปแบบนั้นใครเห็นภาพพิมพ์บอกนะว่าเห็นนะครับ จริงๆการเทรดมันเลี้ยงชีวิตคุณได้นะ มันทำให้คุณอยู่รอดในตลาดได้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แค่กลับมาคุมตัวเองทุกคน กลับมาคุมตัวเอง ทุกอย่างจะง่าย จะโฟลว์มาก เคลียร์ อ่ะ มาต่อนะครับ เนี่ยกลับมาคุมภายใน แล้วการที่คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภายในของตัวเองคืออะไร อ่ะ มาดูนี่ครับ ภายในที่คุณจะต้องไปเคลียร์ตัวเองนะ อย่างแรก limiting belief คุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อน คุณต้องเข้าใจตัวเองว่า ฉันมีขีดจำกัดอยู่ตรงไหน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เช็คขีดจำกัดของตัวเอง ผมรู้เลยว่าที่ผ่านมาคุณก็เหมือนกันครับ อยากประสบความสำเร็จ อยากจะรวยขึ้น อยากทำกำไรเป็นแสนเป็นล้าน แต่คุณแค่ไม่รู้ครับว่า จริงๆแล้วคุณมีขีดจำกัด คุณอาจจะคิดว่าคุณไร้ขีดจำกัดคุณอาจจะคิดว่าคุณทำได้ทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วครับคุณมีขีดจำกัดโดยที่คุณไม่รู้ตัวทุกคนพิมพ์คำนี้มา มีขีดจำกัดแต่ไม่รู้ตัวส่วนใหญ่เป็นนะครับแล้วก็เอาแค่นี้สังเกตได้เลยว่าใครมีขีดจำกัดนะ สังเกตได้เลยว่าคุณมีเป้าหมายใหญ่ แต่คุณทำมันไม่ได้ นั่นแปลว่าคุณมีขีดจำกัดโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีขีดจำกัดนั่นแปลว่าคุณทำได้ไปตั้งนานแล้วคุณควรจะทำได้ตั้งนานแล้ว แต่การที่เรายังทำไม่ได้ตอนนี้มันเป็นเพราะเรามีขีดจำกัดโดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่เคยมาฝึกสังเกตตัวเอง เรามีขีดจำกัด อย่างเช่นเมื่อวาน ผมไปโค้ชนักเรียน private มาที่หัวหินแล้วที่คุณเห็นไปหัวหินเนี่ยก็ไปโค้ชนักเรียน private มา เนาะผมเห็นว่าเอ้ยเขาเนี่ยเรียนรู้เทคนิคของผมไปแล้วนะ แต่ทำไมกันเขาถึงยังไม่สามารถทำกำไรได้มากขึ้นกว่านี้ และผมเห็นว่าเฮ้ยพี่เขามีขีดจำกัดที่เราจะต้องมานั่งคุยกันนั่งสะท้อนและนั่งเห็นขึ้นมานะครับผมถามเขาไปว่าพี่เทรดเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกผมว่าเนี่ยเขาใช้ทุน300ดอลลาร์ คุณค่อยๆฟังเคสนี้ดีๆ ซูมมาที่หน้าผมดีกว่าเขาบอกงี้ว่าเขาใช้ทุน300ดอลลาร์ แล้วเขาก็ทำกำไรไปได้500ดอลลาร์ แล้วเขาก็กลับมาอยู่ที่300ดอลลาร์เหมือนเดิม แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ไหมว่ามันเคยไปเป็นที่มันเคยไปเหลือ8ดอลลาร์ด้วยนะ และเขาก็สามารถทำกลับมาที่500ดอลลาร์ได้แล้วก็กลับมาที่300ดอลลาร์เหมือนเดิม เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเคสนี้ไหม อะไรกันนะที่ทำให้เขากลับมา อยู่ที่300ดอลลาร์ เคยรู้หรือเปล่า ไหนใครมีอาการแบบนี้บ้าง ไม่ว่าจะทำขึ้นไปขนาดไหนสุดท้ายกลับมาเท่าทุน ลดลงไปแค่ไหนไม่รู้แล้วกลับมาได้เหมือนเดิมมันเป็นอย่างนั้นครับ ใครเข้าใจเคสนี้บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจหรือรู้สึกว่ามันคล้ายตัวเองเหลือเกินพิมพ์บอกหน่อยว่าคล้ายเรามากเลย สิ่งนี้คือ เขามีขีดจำกัด ทางจิตใต้สำนึกครับเขาเรียกว่า limiting belief หรือ ต้องใช้คำนี้ว่า จริงๆแล้วอ่ะ คนทุกคนโดนโปรแกรมจิตมาตลอด คุณทุกคนโดนโปรแกรมจิตมาตลอดนะครับ อะไรคือการโดนโปรแกรมวะโค้ช การโดนโปรแกรมจิตหมายความว่าคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากการกระทำของคุณในอดีตจากการที่คุณได้เห็นได้ยินได้ฟังทุกอย่าง มันลงมาอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ สิ่งนี้เรียกว่าการโปรแกรมจิต เก็ตป่ะเก็ตป่ะ โดนโปรแกรมจิต เราไม่รู้หรอกว่าเราไปโดนช่วงไหนตอนไหนนะผมก็นั่งขุดนั่งขุดไป อยู่ดีพี่เขาก็ปิงแบบขึ้นมาบอกอ๋อพี่รู้แล้วว่าทำไมขีดจำกัดของพี่อยู่ที่300ดอลลาร์ รู้แล้ว เพราะ มันเป็นอยู่ที่นิสัยการใช้เงินของเขาเขาบอกเนี่ยเวลาเขาจะใช้เงินอ่ะเขาจะตั้ง limit กับตัวเองว่าเขาใช้ไม่เกิน10,000 บาท จะใช้ไม่เกิน300ดอล เนี่ยเขาจะใช้ไม่เกินนี้เขาจะใช้ไม่เกินเนี้ย นั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกของเขาถูกผูกเอาไว้แล้วว่า 10,000 บาทหรือ300ดอลลาร์นั่นคือ limit ของเขาอ่ะใคร get เรื่องนี้พิมพ์888มา ใคร get พิมพ์888มา ถูกผูกจิตใต้สำนึกกับ limit ตรงนี้ครับ เห็นแล้วร้องอ๋อเลยว่าโอ้โห เนี่ยนะต่อให้เรามีเป้าหมายใหญ่เป้าหมายจะไปแบบ500,000 1 ล้าน100 ล้านพันล้านอะไรก็ตามแต่ limit นี้ยังอยู่อ่ะ มันไปไม่ได้ครับคุณต้องทลาย limit ก่อน คุณต้อง break limit ตัวเองมันถึงจะไปต่อได้ ใครเข้าใจกด888มา เห็นยังมันต้องกลับมาค้นภายใน ดูสิต่อให้เราจะสอนเทคนิคท่าไม้ตายไปยังไงโอ้โหท่าแบบ ท่ายากท่าอลังการท่าขั้นเทพสอนไปเถอะ สุดท้ายมันติด limit นี้ครับมันจะกลับมาที่เดิม คือ limit ครับเนาะเคลียร์เนาะต้องเคลียร์ limit ครับ แน่นอนใครเริ่มเห็น limit ของตัวเองแล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเริ่มเห็นแล้ว มันต้องเห็นก่อน เพราะถ้าเราไม่ได้มานั่งคุยกันแล้วคุณไม่เห็น limit ของตัวเอง มันไม่สามารถแก้ไขได้คนส่วนใหญ่ ไม่เห็น limit ของตัวเองครับ และไม่รู้ด้วยว่าฉันมี limit อะไร เนี่ยทั้งไม่เห็นทั้งไม่รู้เลยไม่เกิดกระบวนการแก้ไขพอไม่เกิดกระบวนการแก้ไขก็ทำไม่ได้ นะโอเคนะ ต้องทำให้ตัวเองไม่มี limit ก่อนต้อง break limit โอเคเห็น แล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะครับพฤติกรรม เมื่อวานก็นั่งคุยต่อเจอเรื่องนี้ครับเป็นเทรดเดอร์สายแบก <laughs> เข้าเรื่องนี้เป็นเทรดเดอร์สายแบกแบบว่าโหฉันเป็นผู้นำของครอบครัวฉัน ต้องหาเงินจะต้องดูแล และฉันจะต้องเก็บเงินเยอะๆดูตรงนี้ ต้องหาเงินต้องดูแลฉันต้องเก็บเงินการที่คุณรู้สึกว่าจะต้องเก็บเงินเผื่อค่าใช้จ่ายเสียไม่ได้ตรงนี้ครับสร้าง limit เอาไว้เรียบร้อย เห็นยังสร้าง limit อะไรมันสร้าง limit ว่าถ้าเงินของคุณถึงเท่านี้คุณจะรู้สึกปลอดภัย แต่ถ้าเกิดมากกว่านี้คุณจะกลัวสูญเสียคุณเลยต้อง save เอาไว้มันคือการกด save คุณจะต้อง save เอาไว้นั่นคือ limit ครับ limit เขาอยู่แค่ตรงนั้นไงมันเลยไปมากกว่านี้ไม่ได้ไปถึงตรงนี้แล้วไปเกินมากกว่านี้จะรู้สึกไม่ปลอดภัยต้องกลับมาที่เดิมเกินกว่านี้ไปไม่ได้ไม่ปลอดภัยกลับมาที่เดิมเกินกว่านี้ไม่ปลอดภัยกลับมาที่เดิม นี่คือ limit ทางจิตใต้สำนึกหมดเลย เห็นไหมถ้าเห็นพิมพ์บอกหน่อยว่าเห็น และทุกคนก็มี limit อันนี้มันเป็นศาสตร์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า self นะครับ self mastery ซึ่ง ผมจะทำให้กับนักเรียนที่โรงเรียนคลาสนี้ด้วยนะนี่ครับผมตั้งชื่อนี้ครับเป็นสัมมนาสด The Ultimate Trader Awakening การตื่นรู้ขั้นสูงสุดของเทรดเดอร์ ผมเล็งเห็นปัญหานี้ของเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับว่าคุณมีความรู้คุณมีประสบการณ์แล้ว แต่คุณแค่ไม่รู้ว่าคุณมี limit อะไร ดังนั้นครับในคลาสนี้สิ่งที่เราจะทำให้กับคุณคือสแกน limit ให้กับคุณ คุณจะเห็นแล้วว่าคุณมี limit อะไรในการเทรดมี limit อะไรทางการเงินหลังจากนั้นครับผมจะทำในสิ่งที่เรียกว่า rewrite คือเขียนโปรแกรมให้คุณใหม่เลยและโปรแกรมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะเป็นแบบเหมือนกับคุณติดตั้งเครื่องมือของตัวเองใหม่ จิตของคุณจะเปิดออกและได้รับคำสั่งใหม่ว่าฉันเป็นแบบไหนฉันไม่มี limit แบบไหนบ้างฉันเบรกอะไรได้บ้าง ผมพูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่มีมูลค่ามหาศาลกับคุณมากนะ ใครจะเอาดีด้านการเทรดนะ ผมพูดตรงๆนะ อย่าคิดว่าสิ่งนี้ไม่สำคัญ อย่าคิดว่าเสียดายเงินที่จะมาเรียนกับผมในคลาสนี้ เนี่ยคือขุมทรัพย์ของคุณ มันคือการเปิดแล้ว ใครที่รู้สึกกับตัวเองอย่างนี้ครับว่ามีความรู้เทคนิคที่ดีแล้ว เก่งแล้วในระดับหนึ่ง แต่อยากไปต่อมากกว่านี้ อยากจะทำลายทุก limit ของคุณ มาลงคลาสนี้กับผมนะครับ The Ultimate Trader Awakening สัมมนาสดเจอตัวนะครับ เรารับ 30 คน ตอนนี้มีมาสมัครแล้วหลายสิบคนนะครับ และรับจำนวนจำกัดนะ เหตุผลที่ผมต้องรับจำกัดเพราะอะไร เพราะว่าเวิร์กช็อปตรงนี้ที่เราจะให้คุณเนี่ย เป็นเวิร์กช็อปรายบุคคลด้วย ดูแลแบบรายบุคคลนะ พาเคลียร์ limit เคลียร์ limit เคลียร์ limit แต่ละคน จบคลาสนี้ลองนึกภาพตาม ถ้าจบคลาสนี้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ไม่มีขีดจำกัดทางจิตของคุณ ไม่มีขีดจำกัดในความเชื่อของคุณ คุณจะทำกำไรได้ขนาดไหน ลองนึกภาพ เคลียร์ limit ได้อะทะยานนะครับ บอกเลย เนี่ยผมจะสอนคุณนะ การ rewrite โปรแกรมตัวเองใหม่นะครับ เขียนแบบ DNA การเทรดของคุณใหม่ว่าคุณจะเป็นยังไง เข้าสภาวะ flow state คุณจะจับพลังงานตลาดยังไง flow ไปกับตลาดได้ยังไง สอนให้นะครับ Quantum Trading Shift สามารถใช้เหมือนกับว่าพลังภายในของคุณเนี่ยควบคุมตัวเองให้ flow ไปกับตลาดทำยังไง สอนให้ คลาสนี้เราไม่ได้มาสอนเทคนิคการเทรดว่า pattern คืออะไรเนาะ เพราะว่าคลาสเรื่อง pattern อะไรพวกนี้เรามีเยอะแล้ว คุณสามารถมาเรียนเป็นออนไลน์ได้ แต่ว่าคลาสเนี้ยต้องเจอตัวครับ 1 วันเปลี่ยนชีวิตคุณ พา reprogram เลย ใครสนใจนะ พิมพ์บอกหน่อยว่าสนใจนะ แล้วติดต่อได้เลยนะครับที่ LINE @ชนะกัน 1 วันเต็มมาเจอกันนะครับ ราคา 29,900 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ได้แพง ไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับผลลัพธ์ที่คุณได้ อ่ะผมอธิบายตัวเองแล้วกันว่า เมื่อก่อนผมความรู้เต็มหัวมาก แต่ผมมีทั้งความกลัวความลังเลสงสัย ความอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ความรู้เต็มหัวนะ แต่ทำกำไรได้ไม่เกินเดือนละแสน แต่ตอนนี้ครับ break limit ออก flow มาก ใช้ความรู้เหมือนเดิมนะ ความรู้การเทรดไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะ ความรู้การเทรดเหมือนเดิมเลยไม่ได้ไปสรรหาอะไรเพิ่มขึ้น แต่เรามองเห็นมีความมั่นใจ วางใจและมัน flow ได้ ผลลัพธ์ครับ แป๊บเดียวทำเงินล้านได้ เปลี่ยนเป็นคนละคน และบอกเลยนะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่การเทรดนะครับ สายตา แววตา เปลี่ยนหมด พลังภายในคุณเปลี่ยนหมด เรียกว่าจิตวิญญาณภายในมันเปลี่ยน จากปกติอ่ะคุณสังเกตตาตัวเองนะ เวลาที่คุณเทรด Forex ใช่ป่ะ และคุณลังเลสงสัยบ่อยๆ คุณกลัวคุณเครียด คุณลองไปส่องกระจกดูดิว่าหน้าตาคุณเป็นยังไง สายตาแม่งแบบไม่มีพลังอ่ะ เข้าใจปะไม่มีพลังในแววตา ตามันแบบกลวงแบบเหมือนเป็นคนที่ตาขาวไปเลยอ่ะ ไม่มีพลังภายในสื่อออกมา เพราะข้างในมันแบบมันงงไปหมด มันสับสนและมันอ่อนแรงมาก อยากให้คุณได้มาโปรแกรมกันใหม่ คุณจะเปลี่ยนสายตาแววตาเปลี่ยนพลังภายในเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมด ไม่ได้ดีแค่การเทรดอะ คุณดึงดูดสิ่งดีๆอื่นๆเข้ามาได้อีกนะครับจากการโปรแกรมโอเคผมรู้ว่าถ้าเราได้ทำสิ่งนี้ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะอะไรเพราะวันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆจริงป่ะ วันเวลาผ่านไปจังหวะเทรดมันก็มีเรื่อยๆ ถ้าคุณได้เคลียร์เร็วชีวิตคุณจะไปต่อได้เร็วมากถ้าเกิดคุณช้าคุณลังเลสงสัยคุณกว่าจะตัดสินใจเรียนคุณไม่ตัดสินใจวันนี้คุณจะรออีกสัก 2-3 เดือน ความสำเร็จคุณก็รอไปอีกอ่ะมันยืดไปอีกและระหว่างที่รออ่ะคุณจะพลาดอะไรไปอีกเยอะมันแบบ ลองเปรียบเทียบอ่ะ 29,000 แลกกับ ค่าเสียโอกาสค่าที่คุณจะไปมั่วโอ้โห มหาศาลนะครับอันนี้คุ้มค่ามากๆอยากให้มาเจอ นะใครสนใจติดต่อมานะครับที่ LINE @ชนะกันเนี่ยถ้าวันนี้เรามานั่งขุดนั่งคุยกับเขามันจะแบบอลังการมากๆนะครับใครอยากได้การสแกนแบบนี้นะครับอยากที่จะปลดล็อกศักยภาพของคุณนะครับผมแนะนำเนาะมาเรียนในคลาสนี้นะ The Ultimate Trader Awakening นะครับคุณจะปลดล็อกคุณจะโล่งจะเบาคุณจะสบาย ศักยภาพคุณจะตื่นขึ้นมาแล้ว คุณเอาง่ายๆคุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมที่งอกแงกอีก เปลี่ยนไปหมด นะครับใครสนใจติดต่อมานะตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะครับเหลืออีกไม่กี่สิบคนแล้วล่ะน้อยมากนะครับรับจำนวนจำกัด30คนเท่านั้นใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะราคานี้นะครับ 29,900 บาทคุ้มค่ากับคุณสุดๆนะมานะครับคุณจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอันนี้ผมกล้าพูดกล้า confirm คุณเลยว่าคุณจะเปลี่ยนได้จริงๆจากการมา reprogram และเข้าใจตัวเองแบบนี้โอเคนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถมาเรียนได้แล้วอยากที่จะให้เราทำแบบส่งเป็นรายงานการ reprogram ให้กับคุณว่าคุณจะต้อง re อะไรบ้างไม่รู้อะไรบ้างนะครับสามารถเอาแบบนั้นอย่างเดียวได้นะถ้าคุณจะเอาแค่โปรแกรมนั้นอย่างเดียวแบบว่าไม่ต้องเรียนแต่อยากสแกนตัวเองอ่ะได้นะครับราคาอยู่ที่ 15,900 บาทสแกนอย่างเดียวและคุณก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้กับตัวเองอย่างน้อยคุณได้เห็นตัวเองแล้วว่าคุณมีข้อบกพร่องอะไรจะ reprogram ตัวเองยังไงคุณได้เห็นมันแล้วและคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับเอาล่ะใครสนใจก็ติดต่อมาสิ่งนี้โคตรมีมูลค่ากับคุณเลยจริงๆเปลี่ยนแปลงคุณได้จริงๆนะครับใครสนใจติดต่อมานะที่ LINE แอดชนะกันข้างบนนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับขอให้สำเร็จกำไรปังๆๆๆกันทุกคนนะบ๊ายบาย เย้
$1 ล้านต้องเป็นของเรา ความฝันจะจริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทมา ทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ